สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้ผมมาชวนคุณผู้ชมกินข้าวด้วยกันนะครับ วันนี้ผัดกะเพราของเรานะครับ เป็นกะเพราเนื้อเสือร้องไห้นะครับ
เนื้อเหรอ
แล้วก็มีไข่ต้มยางมะตูมนะครับ ผมอันนี้คือ
โอ้ ย
สุดยอดเลยนะครับ
เมนูเด็ดเลยเนี่ยเมนูเนี่ย
ใช่แล้ว
กะเพราเนื้อ
กะเพราเนื้อเสือร้องไห้ ไม่ใช่เนื้อธรรมดานะเสือร้องไห้นะครับ ผมเนื้อเสือร้องไห้ด้วยนี่ วันนี้ผัดมาแบบ
คือ
สะดุ้งสะดุ้งไม่สุกมาก
เนื้อเสือ เนื้อเสือ
เออลองชิมลองชิม
<laughs> ไม่สุกเหรอ
ไม่สุกเอาสะดุ้ง
โอ้ยนั่นชิมแบบ
อือหือ
นานๆทีได้กินฝีมือกะเพราพี่เกมนะ ชิมชิมคำแรก
เอาจืดไว้ก่อนเดี๋ยวน้ำปลามาให้
อืม
อืม
แซ่บเลย
อืม อืม ถ้าไม่เค็มมาน้ำปลาใส่มะนาวบีบใส่ อ่า ไข่ก็นี่น้ำปลาใส่ไปเลย
หมูนุ่มอ่ะเป็นเนื้อนุ่ม
นี่มะนาวคุณผู้ชมใครชอบ เอาไปคัดใส่
แซ่บ
มาคุณผู้ชมกินข้าวด้วยกัน กะเพราเนื้อครับผม อือหือ
แซ่บอ่ะ
อืม อืม
อืมไข่
คำละลูกไปเลย นี่คุณผู้ชม อืม
อืม
หิวข้าว
มันจะเปรี้ยวมะนาวหน่อยอ่ะ
อืม
โอ้โหโอ้โหไข่ ทำไมลวกได้ perfect ขนาดนี้
สุดยอดไหมล่ะฝีมืออ่ะ <laughs>
อ่ามันนุ่มพอดีเลย อืมไข่เลยอ่ะ
อืม อันนี้กะเพราดิบ อืม
โอ้ไม่ไหว
อืม
มันเผ็ดมันร้อน
เอาทำแบบ กลิ่นไม่ถึงแล้วกะเพราดิบไปด้วย
ปกติผมกินกะเพราไม่ค่อยใส่ใบมันนะ เวลาไปสั่งกินร้านเนี้ยจะให้เขาแบบ เอากะเพราลงไปผัดก่อนแล้วก็เอากะเพราออกเอาแต่น้ำกะเพรา
อืม เรื่องมาก
มันเผ็ดมันร้อนคอ
อือหือ
ไข่สุดยอดละ
เขากินผัดกะเพราเพื่อมัน จี๊ดจ๊าดนี่แหละ
นะ
อืม
มันก็ชอบไม่มันเผ็ดอ่ะ
มันก็กินพัดบ่ได้ให้พัดซีอิ๊วให้บ่ได้เหรอ
ก็ยังดักได้กลิ่นมันอยู่
อืม
แต่ได้กลิ่นกะเพรา
อืม อือหือ
โอ้ทำไมอร่อยขนาดนี้เนี่ย อืม
อืม
อืม โอ้โห
อืม สุดยอดไปเลย ไหลมาหาพี่พอดีน้ำปลา
เค็มมันแต่เยอะ
<laughs> น้ำปลานี้มันไม่ค่อยเค็มคุณผู้ชมมันหอม อืม อืมเฮ้ย
บีบมะนาว
อืม
เผ็ดพอดีเลย สับสับแบบ
เนื้อไม่สุกมากมันจะไม่กระด้างรู้ไหมทำอืมมันต้องสะดุ้งอันนี้เนื้อไง แต่หมูต้องสุกนะคุณผู้ชม
เพราะปกติถ้าเราผัดกะเพราหมูมันต้องผัดให้แห้งเลยอะ
อืมใช่ แต่เนื้อเนื้อผมจะเอาแบบสะดุ้งสะดุ้งมันจะนุ่ม
นะฉ่ำๆไงนะ
อ้าว
สูตรสุดยอด
และยิ่งเป็นเนื้อเสือด้วยคุณผู้ชม
โอ้ย
ถ้าสุกเกินมันจะเหนียว
ไม่น่าใส่เสื้อกันหนาวเลย เหงื่อออกเต็มเลย
อืม ปกติไข่ทอด
อืม
ใช่ไหมนี่พี่ต้มเอา
ไข่ดาว
อ่าเป็นลาวาไข่ลาวาคุณผู้ชม
มันจะเลี่ยนนะ
หืม
แต่มันจะเลี่ยนนะ
หมดเรียน
ไม่หมายถึงถ้าไปทอด
อืมมันมันฮะนะ
กินไข่ผมชอบกินอย่างนี้แหละ ไข่ต้มง่ายๆ ไม่หรูหราเนาะอยู่บ้านนะ
แซ่บ
แซ่บ
ฝีมือยังไม่ดีเดี๋ยวนะฮะ
อันนั้นที่มันไหลๆนี่น้ำปลาใช่ไหม <laughs> เหมือนน้ำซุปเลย
น้ำตาพี่ไหลไปด้วย แต่มันไม่นี่นะคุณผู้ชมมันไม่เค็มน้ำปลามันเป็นน้ำปลานี่มันไม่เค็ม
มันเปรี้ยวมะนาวเยอะ
หิวข้าว หิวข้าวก็กินข้าวไม่ได้เยอะนะคุณผู้ชมท้องมันว่าง
มันจะแบบกระเพาะเราหด
อืม
แต่มันกินอร่อย
อืม
กินอร่อยมาก ชอบเนื้อ มันนุ่มอ่ะ โอ้ แซ่บได้ใจ
อืม เอาให้หมดข้าว
หมดแล้ว
คนละครึ่งถาดคุณผู้ชมครับ อิ่มพอดี อันนี้ของโปรดผม ไข่แดง ไข่ขาวอ่ะ <laughs> ให้ลูกน้องนั่งดู นนท์ชอบไข่ขาวไหมเหรอ ไข่แดงไม่ชอบ
ถ้าเป็นไข่อย่างเงี้ยกินทั้งแดงทั้งขาว
นั่นคุณผู้ชมตอนนั้นบอกไม่ชอบ
ไข่เค็ม
อืม
เป็นอันนี้ผมกินทั้งสองอย่างเลยมันดีมันดี โอ้พริกโดนลูกโดด
อ่ะมัม
อืมกวาดกวาดกวาด โอ้โห กวาดได้เลยพี่เกม กวาดกวาด
ให้หมด จะได้ข้าว
เนี่ยตอนผมอยู่โรงเรียนเก่ากินถาดหลุมผมกวาดอย่างงี้นะ
อืมพอ อย่ามาร้องไห้ <laughs> ด้วยมัม อืมอืมน้ำปลา
สุดยอดจับ ไข่ก็หมดข้าวก็เกลี้ยงเลย
อืมอืม
เฮ้ย ผมไม่สู้กะเพราอ่ะ
วันนี้ก็ชวนคุณผู้ชมนะครับมากินข้าวด้วยกันวันนี้ก็ผัดผัดกะเพราเนื้อเสือร้องไห้นะครับผมอร่อยมากๆนะครับผมชอบคลิปนี้นะครับฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ
เด็ดครับ เด็ดเบอร์เด็ดเบอร์ ครับ ไม่ถ้าไม่อร่อยก็คงไม่หมดหรอกอันนี้อร่อยไงก็เลยหมด
อืม